สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับ มื้อนี้มาฟังแม่ครูนะครับผม บอกแล้วเด้อครับเด้อมื้อนี้ ไปจัดด่วนนะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ ไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิตบ่คดบ่เลี้ยวได้ตั้งต่อภาวนา
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะหวัดดีค่ะช่วงสายๆเนาะค่ะ คือวันที่หนึ่งมีนาเนาะค่ะ คือสรุปโค้งสุดท้ายนะคะมื้อนี้ก็ ปู่ว่านี่ล่ะแม่ครูก็จัดผลหมากรากไม้เรียบร้อยเนาะค่ะ เป็นบักพร้าวมะพร้าวเก้าลูกแล้วก็ กล้วยเก้าหวีน้ำเก้าขวดผลไม้เก้าอย่างแล้วก็ พร้อมทั้งมาหลอกมาไล่เนาะค่ะ ดอกหมอกดอกไม้รวมถวาย ไปนำกันแล้วก็แม่ครูก็ไปถวายทางวัดปู่เททองนำเนาะค่ะ แล้วขอบุญญาบารมีนำปู่ ให้โปรดภายลูกหลาน บัดนี้แม่ครูก็เลยมาสวดมนต์เนาะค่ะ ตอนเช้าสวดมนต์ตอนเช้าก็เลยว่าปู่ สิส่งอีกบ่โค้งสุดท้ายปู่ก็เลยบอกว่าบ่ปู่ว่าปู่ให้แล้วว่าซั่นเอาเท่านั้นล่ะว่าซั่น แม่ครูก็เลยถามเนาะค่ะ ถามว่าปู่ เอาตัวได้แน่เพอลูกหลานก็บ่มีเงินมีคำแต่ว่าปู่เราก็ว่าแล้วแต่ดวงแต่โชคไผ บัดนี้ก็เลยลองถามปู่เบิ่งมันแม่นตัวใดแน่ ปู่เราก็เลยให้ตัวนี้เด้อค่ะ เด้อ อันนี้คือวันที่หนึ่งเนาะค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าอันที่เพิ่นเว้าไว้เนาะน้องหญิงเพิ่นก็เว้าแม่บายศรีเนาะค่ะ เพิ่นมาถวาย นี่ล่ะค่ะเพิ่นมาถวายบายศรีเนาะค่ะ ปู่เราก็ให้ว่าเท่าใดน้องหญิงเก้า
เก้าสิบแปดจ้ะ
เออเก้าเจ็ดแปดแม่นบ่
ค่ะ
เก้าเจ็ดแปด กับหนึ่งเก้าเนาะค่ะ ก็มีเฮาก็กลับหกประตูเด้อค่ะเก้าแปดแปดเก้าเจ็ดแปดแปดเจ็ดนี่ล่ะเก้าเจ็ดแปด
ค่ะ
ที่ที่ปู่ให้แม่บายศรีมาเนาะค่ะเก้า เก้าเจ็ดแปดเนาะค่ะนั่นล่ะให้น้องหญิงโซ่ให้เบิ่งเด้อค่ะ เด้อนี่ล่ะอันที่ปู่ปู่แต่ว่าปู่แล้วก็บอกกลับหน้ากลับหลังซับหน้าซับหลังแล้วก็ว่าให้ทิปน้องหญิงเก้าสิบเจ็ดบาท
ค่ะ
คำว่าเก้าสิบเจ็ด บ่เก้าเจ็ดกับเก้าหนึ่งเจ็ดเด้อค่ะ เพราะว่ามันตรงกับพวงมาลัยเนาะน้องหญิงเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
พวงมาลัยที่เอาไปถวายแม่ตะเคียนพร้อมทั้งผ้าแดง ผ้าแดงเจ็ดผืน แล้วก็พวงมาลัยสิบเก้าเนาะค่ะเจ็ดหนึ่งเก้าบัดนี้ปู่ก็เลยว่าให้ทิปน้องหญิง
ค่ะ
ให้ไปเติมน้ำมูกน้ำมันเจ็ดสิบเก้าบาท คำว่าเจ็ดสิบเก้าเจ็ดเก้าหรือว่าเจ็ดหนึ่งเก้าเฮาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
อันนี้แม่ครูก็สรุปให้เพราะว่าเลขปูมันก็บ่หลายตัวงวดนี้ค่ะก็มี เก้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเก้าเจ็ดแปดกับหกประตูแล้วก็มีหนึ่งเก้าแล้วก็เก้าศูนย์เนาะค่ะ แล้วก็มาปิดท้ายรายการช่วงช่วงมื้อวานเมื่อคืนนี้นะคะมีเก้าเจ็ดศูนย์เพิ่ม
ค่ะ
เก้าเจ็ดศูนย์ก็คือเก้าเจ็ดก็มีคือเก่าเพิ่มแต่เจ็ดศูนย์นะคะ
ค่ะ
เพิ่มแค่เจ็ดศูนย์เนาะค่ะนี่แหละ ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อถามว่าแม่ครูฝันดีก็ว่าแม่นสิได้อยู่นั่นล่ะค่ะตามตามความฝันเนาะค่ะอันนี้ก็บ่การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เด้อค่ะเด้อแต่ว่าเฮาก็แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะให้เป็นแนวทางให้พิจารณาเบิ่งแล้วก็แม่ครูก็ขออวยพรให้เด้อค่ะให้ เอฟ ซี ทางบ้านทางไกลทางไกลมื้อนี้ให้โชคๆมันๆจังได๋ก็ให้ปลดเปลื้องหนี้สินเนาะค่ะได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนำแม่ครูเด้อค่ะเด้อสู่สู่ผู้สู่คนค่ะขอให้กำลังแรงใจ สำหรับผู้บ่ทันใดก็ขอเพิ่งพาบารมีองค์ปู่ชีพขาวปู่ตาของเฮานั่นล่ะค่ะทุกรูปทุกองค์ จงประทานพร ให้ลูกหลานชาวโลกสายบุญของปู่นี่ล่ะให้เพิ่นปลดทุกข์ปลดยากให้เพิ่นได้ มีเงินมีทองได้ใช้กับชีวิตประจำวันพร้อมทั้งปลดเปลื้องหนี้สินพร้อมทั้งได้มาสร้างบุญนำลูกนำหลานเด้อปู่เด้อเป็นสักขีพยาน แล้วก็แม่ครูก็บ่มีหยังมาฝากมาตอนคือ ก็คือเอาเลขก็เอานำปู่คือเก่าแม่ครูก็ซื้อเก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าพร้อมทั้งแปดเก้าเนาะค่ะแปดเก้าแปดเจ็ดนี่แหละค่ะ ที่ซื้อไว้ตัวที่ปู่ว่าแว่นเนาะแว่นแม่นบ่หญิง
ค่ะ
ห้าสิบห้าศูนย์นี่ก็กันไว้จักหน่อยเลยเด้อค่ะเด้อ นี่แหละแล้วปู่แล้วก็เว้าโยงหน้าโยงหลังกลับหน้ากลับหลังแล้วก็ว่าประตูโค้งก็เก้าหนึ่งเจ็ดพศ สองพันเก้าร้อยหนึ่งเจ็ดเนาะอีกเนาะ
แม่นค่ะ
เก้าหนึ่งเจ็ดสำเร็จเสร็จสิ้นปู่ว่าแล้วก็มือว่านก็มาบอกว่าเก้าว่าเจ็ดสิบเก้านี่แหละค่ะมันก็กลับหน้ากลับหลังอยู่แหละค่ะเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าอยู่นั่นแหละ แล้วก็พร้อมกับรถคันแดงแม่ครูเนาะค่ะ ลงไปไฟผาบผาบผาบกระพริบขึ้น กระพริบขึ้นสี่หาเทียเป็นไฟภาพภาคภาคขึ้นแต่ว่ากับกุญแจแม่ครูก็เอาแนบไว้กระเป๋าข้างนี่ตลอดเนาะค่ะนี่ค่ะคันเฮาบ่เสียบมันปกติไฟก็บ่ขึ้นเนาะค่ะนี่เฮาก็ต้องต้องไปเสียบซะก่อนอันนี้คือคือมันต้องกดก่อนเนาะค่ะนี่ค่ะ ปกติกุญแจก็ยังคือเก่าอยู่จังซี่ล่ะค่ะแม่ครูก็เอาเอาเอาไว้กระเป๋าใบนี้ล่ะค่ะ แม่ครูก็ถือกระเป๋าลงไปไฟก็พาบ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 ขึ้นอืมเป็นแสงขึ้นแล้วก็หายไปให้ว่าประมาณบ่ถึงนาทีบัดนี้แม่ครูก็เอากระเป๋าไปวางไว้เนาะค่ะวางไว้จังซี่ล่ะ วางไว้บัดนี้บ่มีไผไปต้องไปซูนเลย บัดนี้ไฟขึ้นมาอีกอีกรอบหนึ่งรอบที่สองเลยค่ะ ไฟ ไฟมีแสงขึ้นวาบวาบสองบาทแล้วก็เสียงเสียงกุญแจรถดังตับคือคือล็อกคือคนล็อก แต่ว่ามื้อนั้นก็คือวันที่ ยี่สิบห้าแม่นบ่น้องหญิงที่เฮาไปเอาแว่นมา
ค่ะ
พอดีหลังจากที่อัดคลิปแล้วแม่แม่ครูย่างลงไปอันนี้ก็คือแบบว่า หรือว่าปู่สิไปเล่นรถหรือว่า มันพลิกล็อกจังใดจังหนึ่งหรือว่าอาจสิเป็นปาฏิหาริย์ให้แม่ครูเห็นหรือว่าสิให้เฮาซื้อเนาะคะเลขรถก็คือสองศูนย์เจ็ดหนึ่ง สองศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะคะสามตัวก็คือ ศูนย์เจ็ดหนึ่งนี่ล่ะกับพิจารณาเบิ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งกับมีเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดแม่นบ่ล่ะค่ะ นี่ล่ะแล้วก็เจ็ดสองแม่นบ่หญิงเจ็ดสองสองเจ็ด นี่ล่ะค่ะมันมีสองศูนย์เจ็ดหนึ่งเด้อค่ะรถคันที่กระพริบขึ้นไฟขึ้นเอง บางเทื่อบางที่คือแม่นปู่เพิ่นเตือน คือแม่นเพิ่นให้ก็บ่รู้ เนาะค่ะเฮาพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้ออันนี้ก็ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ร่ำๆรวยๆนะคะให้โชคให้หมานมื้อนี้ให้ปลดทุกข์ปลดยากปลดหนี้ปลดสินได้สร้างบุญสร้างกุศลไปนำกันกับแม่ครูได้สร้างประตูโขงเนาะค่ะเนาะให้มันเสร็จสิ้นแล้วก็มีงานหลายอย่างที่ปู่วางงานไว้ แม่ครูก็ซื้อตัวเดียวกันล่ะกับ เอฟ ซี แล้วก็ตามที่ปู่บอกค่ะ เรื่องความฝันแม่ครูก็แค่ฝันเห็น มื้อต่องวดก็คือฝันเห็นได้ไข่มดแดงเนาะค่ะไข่มดแดงไปกับน้องหญิงหูโพโพโพลงมาใส่กระเป๋ากระเป๋าก็มีแต่ไข่มดแดงเต็มพร้อมทั้งไข่มดแดงอยู่ในกะละมังเนาะค่ะที่เฮาไปแกงเอาแม่มันออกก่อนก็เต็ม
ค่ะ
ก็ได้ก็คือได้จังซี่น่ะค่ะแต่ว่าก็บ่รู้ว่าเป็นโตใดเนาะค่ะที่แน่ๆ เลาะโค้งสุดท้ายเก้าเจ็ดศูนย์กับ
ค่ะไข่มดแดงปูเด้อค่ะ
เอ่อค่ะไข่มดแดงเก้าเจ็ดศูนย์นี่แหละค่ะครับ หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดก็อยู่ในนี้แล้วค่ะเก้าเจ็ดก็อยู่ในนี้แล้วค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะเฮาก็ลองเสี่ยงเบิ่งเนาะค่ะมื้อนี้เป็นมื้อสิโชคสิหมานละค่ะเริ่มต้นวันที่หนึ่งมีนาสองห้าหกห้าขอให้ เอฟ ซี โชคโชคหมานหมานเด้อค่ะเด้อด้วยบารมีของปู่เฮา ปู่ชีพขาวปู่ตาเพิ่นก็อยากปลดเปลื้องหนี้สินให้ลูกให้หลาน ผู้ตกทุกข์ได้ยากเพิ่นก็ให้กำลังแรงใจลูกหลานเนาะค่ะสู่ผู้สู่คนบางเทื่อบางที่ผู้ละคนอาจสิฝันแม่นเนาะค่ะฝันแม่นเฮาก็ลองเสี่ยงเบิ่งเด้อค่ะเด้อแต่ว่าแม่ครูเว้าอีกอันหนึงกันค่ะแต่ว่าบ่แม่นว่าเว้าหลายตัวเด้อค่ะเว้าให้พิจารณาเบิ่งปู่บอกว่าน้องหญิงแม่นบ่
ค่ะ
น้องหญิงขับรถไปมา บ่ได้เติมน้ำมันรถแต่ว่าให้น้องหญิงไปส่องเบิ่งรถคันนี้ให้เพิ่นได้เด้อ เลขรถของน้องหญิงหกสอง สี่สองแม่นบ่
แม่นค่ะ
หกสองสี่สองเด้อค่ะ เพราะว่าปู่เราบอกว่า เดี๋ยวพ่อสิเติมน้ำมันให้เจ็ดสิบเก้าบาทเฉพาะมื้อนี้เฉพาะวันที่หนึ่ง
แม่นค่ะ
เออน้ำมันเจ็ดเก้าเจ็ดสิบเก้าเติมแล้วรวยเติมแล้วรวยปู่อะ
ค่ะ น้องหญิงก็ฝันเห็นรถคันนี้อยู่เนาะค่ะแม่นค่ะ
เตี้ย ต้องน้องหญิงกับฟันอยู่บ่
ฝันค่ะ ฝันว่าแม่ครูขับ แล้วแม่ครูเลยจ่มว่า โอ๊ย รถคันนี้เรือนขับบ่ดีโพดว่าซั้น
อื
มื้อต่อมาก็ฝันอีก
ม
ฝันว่าแม่แม่ อั่น หญิงฝันเห็นรถว่าซั้น ไปบอกเลขแม่ในฝัน
บ่ เออ แต่ว่าเลขรถก็หกสองสี่สองเลยค่ะเด้อถ้าผู้ใดอยากหยิบอยากจับไว้จักใบสองใบก็ก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเฮาก็บ่เอาหลายแล้วเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เพื่อเป็นแนวทางเพื่อว่าหาบางเทื่อบางที่หาปู่กระตุ้นให้เฮาอยากซื้อไว้เนาะค่ะซื้อทิมไว้ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ
ค่ะสำหรับมื้อนี้เนาะค่ะสำหรับมื้อนี้แม่ครูขออวยพรให้โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆสุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอให้ได้ยินข่าวดีเด้อค่ะสี่โมงแลงสาธุขอให้เรียกปู่เข้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ อย่าลืมนะครับ เน้นๆสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ